สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 7.3 กันนะครับเขาบอกว่ามีกระดาษแข็งนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ 4 ชิ้นนะครับ ประกอบด้วยขนาด6คูณ6เซนติเมตรนะครับจำนวน 2 ชิ้น และขนาด4คูณ4เซนติเมตรนะครับจำนวน 2 ชิ้นนะครับ วางทับซ้อนกันนะครับทำให้เกิดรูปหลายเหลี่ยมดังรูปนะครับ ความยาวเส้นรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนี้มีความยาวนะครับ กี่เซนติเมตรเขาให้หาความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำด้านที่โจทย์มาบอกก่อนนั่นเองนะครับด้านนี้นะครับ สีน้ำเงินโจทย์บอกมานะครับ ยาวด้านละเท่าไหร่ครับ มันเป็นชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับ ชิ้นใหญ่ยาวด้านละ6เซนนั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็เท่าไหร่ครับ ด้านนี้ก็6เซนนั่นเองนะครับ ด้านนี้ชิ้นใหญ่ครับ ยาวเท่าไหร่ครับ6เซนนั่นเองใช่ไหมครับ ด้านนี้ชิ้นเล็กครับ ยาวเท่าไหร่ครับ ด้านนี้ชิ้นเล็กยาว4เซนนะครับ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ด้านนี้ยาว4เซนนะครับ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ด้านนี้ยาว4เซนนั่นเองนะครับอันนี้คือที่โจทย์บอกมาครับ ต่อไปนะครับ สีแดงนะครับ พี่จะขอเปลี่ยนเป็นสีแดง คือเราเดี๋ยวเราจะหานั่นเองนะครับ ดูนะครับ ขาดเส้นไหนครับ ขาดเส้นนี้ใช่ไหมครับ เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ก็ทั้งหมดมันเท่าไหร่ ทั้งหมดมัน 4ใช่ไหมครับ ด้านนี้กับด้านนี้ทั้งหมดมัน4ใช่ไหมครับ ถูกหักออกไปเท่าไหร่ ถูกหักออกไป2เพราะฉะนั้นด้านนี้จะเหลือเท่าไหร่ ด้านนี้เหลือ2นั่นเองนะครับนะครับ ด้านนี้เหลือ2นะครับ ต่อไปครับ ด้านนี้ครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย ก็อันนี้มันเป็นรูปเล็กใช่ไหมครับ รูปเล็กใช่ไหมครับ มาถึงจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่แล้วครับ ตรงนี้ ตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่แล้วครับ2นั่นเองก็คือเท่ากับรูปนี้นั่นเองนะครับ แล้ว จากตรงนี้ถึงตรงนี้มันจะเท่าไหร่ด้วยครับ มันก็จะเท่ากับ2เหมือนกันนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ น้องๆมองออกนะครับ แต่พี่จะลบออกนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่ความยาวรอบรูปของมันนะครับ ให้รู้ว่าวิธีหาจากแบบนี้นะครับ เส้นนี้ครับ เส้นนี้ครับ ยาวเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดนี้มันยาวเท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดนี้มันยาว6ใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ละ มาถึงตรงนี้มันเท่าไหร่ละ มัน3ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น อ๋อมาถึงตรงนี้ไม่ใช่ แต่นะ มาถึงตรงนี้มาถึงตรงนี้สิ มาถึงตรงนี้ครับเท่าไหร่ละครับ4แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าด้านนี้กับด้านนี้มาทำไมกันเท่ากันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเหลือฝั่งนี้เท่าไหร่ครับฝั่งนี้2นั่นเองเพราะ2บวก4ได้เท่าไหร่ครับ ได้6นะครับ เรารู้แล้วครับว่าด้านนั้นคือ2นะครับ ด้านนี้คือ2นะครับถูกไหมครับเหลือด้านไหนครับเหลือด้านนี้ใช่ไหมครับ ด้านนี้เท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดนี้มันยาว6ใช่ไหมครับ มันเป็น6คูณ6ถูกไหมแล้วมันไปเท่าไหร่แล้วมาถึงตรงนี้มันไปเท่าไหร่แล้วมันไป3เพราะฉะนั้นด้านนี้จะเหลือเท่าไหร่ ด้านนี้เหลือ3นะโอเค ด้านนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ3แล้วนะครับ ด้านนี้ครับ เท่าไหร่ครับ มันมาจากตรงนี้ มาเท่าไหร่แล้วมา4แล้วใช่ไหมครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ2นั่นเองนะครับเหลือ2นะครับ ครบยังครับ ยังนะครับเหลือด้านไหนเหลือด้านนี้นั่นเองนะครับเหลือด้านนี้นะครับด้านนี้เท่าไหร่ครับด้านนี้ทั้งหมดมัน6ใช่ไหมครับด้านนี้มา3แล้วเพราะฉะนั้นด้านนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ3นั่นเองนะครับ หมดยังครับยังไม่หมดนะครับด้านนี้นั่นเองนะครับเท่าไหร่ครับทั้งหมดมัน4นะครับทั้งหมดเส้นนี้ทั้งหมดมัน4นะครับ มาแล้ว2เพราะฉะนั้นด้านนี้เหลืออีกเท่าไหร่ ด้านนี้เหลืออีก2นั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็เหลืออีกเท่าไหร่2นั่นเองนะครับเหลือเส้นไหนครับ เหลือเส้นนี้ ใช่ไหมครับ กับเส้นนี้นั่นเองนะครับเหลือ2ด้านนะครับ เท่าไหร่ครับนี่ไงตรงกัน ไม่ใช่ ด้านนี้นะครับมาเท่าไหร่แล้วมา2เพราะฉะนั้นด้านนี้จึงเท่าไหร่2ด้วยนั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็คือ2ด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับ เท่าไหร่ครับด้านนี้ทั้งหมดมัน6นะครับ แต่มาถึงตรงนี้มันเท่าไหร่ละมัน4เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2นั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็เหลือ2นะครับครบยังครับน้อง ช่วยกันดูนะครับครบทุกด้านยัง เขียนเฉพาะตัวเลขด้านที่เกี่ยวข้องนะครับด้านไหนที่ไม่เกี่ยวข้องพี่จะไม่เขียนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเอาทำไมเดี๋ยวพี่จะเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันนะครับ ด้านไหนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ต้องเขียนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15น่าจะครบแล้วนะครับลองเช็คดูอีกทีนะครับ1 1 2 3ด้านนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เส้นรอบรูปครับ4 5ด้านนี้ก็ไม่ใช่เส้นรอบรูปนะครับ ครับเส้นรอบรูปก็คือเส้นที่อยู่ตรงภายนอกนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 8 9 10 11 12 13 14 ทั้งหมด 15 ด้านนั่นเองนะครับ15 ด้านนะครับ จับบวกกันเลยครับ เดี๋ยวบวกสีฟ้าก่อน เริ่มจากด้านนี้นะครับ 4 บวกนะครับ 4 บวก 6 นะครับ บวก 6 นะครับ4บวก4บวก6บวก6นะครับ แล้วก็บวกด้วย 6 นะครับ บวกด้วย 4 นะครับ กี่ด้าน 1 2 3 4 5 6 ด้านแล้วนะครับ โอเคนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ครับ สีน้ำเงิน 4 บวก 4 เป็น 8 นะครับ บวก 4 เป็น 12 นะครับ 12 กับ 6 บวก 6 บวก 6 ได้ 18 นะครับ รวมสีน้ำเงินได้ 30 นะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ ซม ต่อไปสีแดงครับ มีกี่ด้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ด้านนะครับ ทั้งหมดมัน15 ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ทั้งหมด 15 นะครับ ด้านนี้ไปแล้ว 6 นะครับ ต่อไปสีแดงอีก 9 ด้านนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ 2 บวก 2 นะครับ บวก 2 นะครับ 2 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ ต่อไปบวก 3 บวก 2 ครับ บวก 3 บวก 2 นะครับ แล้วก็บวกอะไรอีกครับ บวก 3 นะครับ แล้วก็บวกอะไรครับ บวก 2 3 ครั้งนะครับ บวก 2 บวก 2 บวก 2 3 ครั้งนะครับ นับดีๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ด้านนะครับ ครบแล้วนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 4 6 8 10 12 14 นะครับ 14 นะครับ 2 บวกกัน 7 ด้านเป็น 14 นะครับ แล้วก็ 3 บวก 3 เป็น 6 นั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 14 บวก 6 เป็น 20 นะครับ หน่วยเป็นซมนะครับ สรุปครับ 2 เอาทั้งหมดมาบวกกันนะครับ 30 เซนบวกกับ 20 เซนได้เท่ากับ 50 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ